มีดอกหลายชนิดเลย
ดอกหญ้าแสนสวย เมื่อน้องชายมา เล่นกับพี่สาว
มีแบบนี้ด้วย
ก็ต้องมาดูดอกไม้ ต้องเล่นดอกไม้ดอกหญ้า
ด้วย อะไร อะไรนะ มีดอกนี้ด้วยพี่พัชชอบสุดเลย
สวยจังเลยครับลูก
นี่
โอ้ ดอกนี้ก็สวยครับ
มีสีขาว
ตอนเช้าๆหลานมาเดินเล่น รับแสงอาทิตย์อ่อนๆบรรยากาศสดชื่น
เดี๋ยวนี้ไม่อ่อน อ่ะเดี๋ยว
อากาศสดชื่น
เอากลับบ้านแล้วเหรอ มันไม่ไปถึงบ้าน อุ้ย นี่มีดอกนี้ด้วย
ไหนดูซิดอกไม้ของพีชไหนให้ยายดูสิครับ ว้าว สวยจังเลยครับลูก ชอบไหมครับ ดอกไม้ของพีช <laughs> อ่ะพี่พาว โอ้สวย พี่พาวชอบไหมคะ ชอบ ดอกไม้ของ โอเคครับ ดอกไม้ของพีชสวยมากครับ